สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายนาง
ค่ะสวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายได้วันนี้นะ
สุกหมานสุกหมานโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ตั้งแต่เพื่อนได้มาหาแม่นางจักเทื่อดิ
เอาบ่มาหาเจ้าเบิ่งนำอันอันเออ
คนมีโชคอยู่
คนมีโชคก็แม่นตัว
ค่ะ คือว่าเด็ดค่ะแข็งวันนี้ฟัน
ว่า
ฟันเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์ได้ยินมานี่
อืม
สุดยอด
มีมีแปดตัวเดียว เอาตัวเดียวก็คุ้มตัวเนาะ
แม่เขาเจะคือดับแปดเนาะจ้ะ
มาสองคนนี้
มาสองแปดเลยเหรอ
มาแปดสองโตนไหม
อ๋อ นี่บอกให้ใส่สมุดไว้บอกไปด้วยแม่ เดี๋ยวหนูเขียนถ่า
จ้าเดี๋ยวว่างแม่ไปเอาอันนั่นก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไปเอาอันหนังสือเด็กนะมัน
ไปยัง
เอาไปไป
เรื่องหยิบมาก
เอาแบบมา
ไป
เดี๋ยวรอคุณแม่นั่งแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวใจบุญเขียนแป๊บนึง
แปดแปดรับมาสองแปด
หืม
ลม
วันแปดแปดแปด
แปลกแห้งรีคุณแม่จ๋า
แปดมาแห้งโพดเดี๋ยว
งวดนี้มีสิทธิ์จะเบิ้ลอยู่บ่คุณแม่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนดูมัน
เป็นจังใด
เพิ่นดับแปดห้ามปอนมาแปดแปดซะติ
วันพุธเนาะ
เออ
เออ
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งวันพุธเนาะ วันพุธ วันพุธมีเบิ้ลเบิ่งแม่จะเบิ่งเลขเบิ้ลให้เลขเบิ้ล มีหกหก เอาก็มีตัวเดียว
เบิ้ลบ่
อืมเบิ้ลมีหกหกตัวเดียว
มันออกแล้วเฮา
อะสองสอง
สิเอาอยู่บ่
บอ
อืม
สองสอง หกหก มีสองเบิ้ลเท่านี้ตัว
เอาก็คืออยู่ดิล่ะ
อืม อันงวดว่างหันมันออกวันอังคารนี่เนาะ
หวยน่ะ
บ่งวดที่ผ่านมาแหม
อ๋อ
มันมีหกหกบ่ใส่เบิ่งดูข่อยเบิ่งดูนี่มีแต่สี่สี่
งวดที่ผ่านมาออกวันหยังติ
เออ เออวันอังคาร
ว่ามันวันน่ะ
วันพุธที่งวดสิมาบ่แม่นวันจันทร์เด้
บ่แม่นกับวันพุธอยู่อันนี้งวด
จ้า
ว่างวดว่างหันแม่ออกหยังวันอาทิตย์
ที่ผ่านมาแหมมัน
วันออกวันอาทิตย์
มันบ่
เออบอก
จ้ะ
วันอาทิตย์บอก แต่ว่าแม่ว่ามันมีเลขเบิ่นบ่มันมี มีเจ็ดเจ็ดเลขเบิ่นวันอาทิตย์เนาะสี่สี่ สองสอง
อันเบิ้ลมันบ่แม่
เอออันเบิ่นวันอาทิตย์
น่ะที่เก่าก็มีคือกันเนี่ย
เด่นแปดบน เด่นสี่ล่าง
อืม
ร่องสองเนาะเด่น
เอา
อืม
แปดร่องสองเนาะบนเนาะ
อืม
มาตะวัดเราบ่แม่
มามาแตวัด บ่มีคนนี้มีแต่แม่กับแม่ใหญ่บุญ
จ้ะเกือนมากมันเห็นแม่บุญกลับอยู่
เนาะ เราเมียเราบ่
จ้ะ สาม
เราเอาหอยไปปล่อยอยู่
สามตัวนี่มันใจแห้งมันบ่
มันใจแห้งคือ
เก้าแปดสองบ่นี่แม่
เออ เก้าแปดสอง แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า สองตัวมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ ติดแปดได้จังนะแม่เนาะ
อืม
ว่าเพิ่นเด่นแปดเนาะ
แปดห้า
อืม
แปด
บ่ซับขาหลอกคือทุกวันเลยตอนนี้
บ่อัน
แปดสองแปดสามแปดสี่
คนมีโศกแล้วก็ว่าแม่เอ้ยเมียได้แลนนำยาอันนั้นถอว่าซั่นคันเล่นตัวใดก็เอาตัวนั้นลงในคลิปเฮานี่โลดว่าซั่นเพราะว่ามันก็มีสี่แค่สี่หางมันบ่นี่
อืม จ้ะ
มีแค่สี่หาง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
ที่สองก็งามอยู่เด้อแม่นาง
เอ้า แม่น สี่ศูนย์ใช่ล่ะสี่นะสี่ศูนย์
แต่ก็บ่มีสี่หนึ่งอยู่นี่
บ่มีสี่หนึ่งมีมันมันวันอังคารตัวเดียว
สี่ศูนย์สี่สองสี่แปดสี่เก้า
สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่สองสี่แปดสี่เก้าอืม
สี่เก้า ตัวกันศูนย์แปดแปดศูนย์มันมาแม่
บ่มี อืม
กันบนเนาะ
การบน
เขียนเลยดอกมันมาพ่อ
เออเอาเท่านั้นนะอย่าเอาทั้งสองตัวเถอะ
เพราะมันเป็นตัวกลับนะแม่เนาะ
เออมันเป็นตัวกลับแล้ว
สี่แปดสี่เก้า
เงินตัวได้วันนี้แม่
มา แล้วบนแล้วบ่หันเฮือล่างแนว
เดี๋ยวบนละ
แรงล่างแล้วสี่สอง
ล่างเน้นสี่สอง
จ้า
โอ้
สี่สองแล้วไปเบิ่งบน
จึก บน แปดสี่สองบ่
สองตัวเฮาเอาหยัง
บนนี่สามตัวนี่แม่เน้นแปดสี่สองบ่จ้ะ
แปดสี่สองบานนี้เฮาเอาแปดสองเฮา
มารู้นะแม่นั่งเลยจ้ะ
เอา
เอาแปดสองเนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคนมีแปดสองเฮาเดี๋ยวตัวใด
อ่ะ ลองดูในล็อกเขามีบ่ไป
มันมีอยู่มันมีอยู่แล้วหรอกนะสี่ศูนย์สี่สอง
สี่หนึ่งมีบ่
ไอ้แปดสี่แปดบอ
บ่มี
สี่หนึ่งบ่มี สี่หนึ่งบ่มี อันนั้นตัวนี้เดียว อัน เอาสิเอาแปดสี่หรือสิเอาแปดห้าเขาว่าสิมาเลขขีกนี่นะงวดนี่นะ
เขาว่าก็ย่าแหล้ว
เขาว่าเอาเขาว่ามันก็ไปน้ำเขาดิมันไปไปไปตามเดียนเฮ้ย
เฮาเอาของเฮา
เลขขีก
เออเลขขีกเลขขีกคือจังสี่ คือจังสี่
มันจะขีกยังล่ะมัน
นี่ ขีกสองโตคู่สองโตนี่นะ
มาแล้ว
ขั้นขั้นขั้นเลขขีกนะ
ที่ ที่ห้า
แปดสามก็ดีแปดห้าก็ดี
ห้าก็ดี
มันเป็นเลขขีก
เอายังทัน
เอาหยังเจ้ามักจังเลย
แปดสามก็สวยอยู่ดิ
แปดสามก็สวยตี เอาแปดห้าเปียง
แปดห้าเนาะ
เออสี่แปดห้านี่เออ
นั่น
มันมันมันเอาตัวขีกใส่แหมก็สิว่า
ตัวร่องเอาสี่แปดห้าเอา
อืม อืม เนาะ
อืม เออว่าสัน
สองตัว
นั่นเด
เออ
ได้ดอก เอาบัดนี้โซ่ได้บัดนี้
เอาสู้เอา สิพาไปกินข้าวสวยหรือข้าวเช้าก็อีนางนั่นมึงไปต้อยเอาแล้วบอกบอกฮู
บ่คุ้งหลายบ่แม่
มันบ่หลายก็พอได้กิน
พอได้กินพอได้อยากอยู
อืม่ พอได้กินพอได้อยาก
บ่ฝันคือเก่า
บ่
ของคุณแม่นางนี่ไม่เคยฝัน
บ่ถามเรื่องฝันติ
<laughs> อย่าถามเรื่องฝันเอาเจ้าไปถามยายเกิกแล้วบ่ซั่นน้อย
บ่แหล้วเพิ่นบ่ทันได้บ่ทันได้เห็น
เอาอันตานั่นเล่ามามื้อนั้นเพิ่นให้หยังเล่าให้หยังซั่น
ปิดบ่
อืม
จักแล้วของตะลงวังเมื่อวานนี่ดิดน
ไผลง
มันบ่ปะหน่อยเนาะ
ไผลงนะนายสิทธิ์นะ
เอาก็ลง
ลูกหนูนี่เหรออะเพราะว่าเพิ่นส่งให้นะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิมาฮอดมื้อนี้ตัวนายสิ
เออฮอดมื้อฮอดมื้อนี้
อืม
มามื้อนี้ก็สิฮอดดึกๆ
มันไป มามื้อนี้ก็ฮอดมื้อนี้อันเท่าไหร่แปดชั่วโมงว่าเสมอแล้วว่าน่ะ
อืม
คือสิขับเร็วแท้เนาะ
ซ่าดิน่ะแปดชั่วโมง
ชลบุรี
อืมเย็น
เอา ถามว่าฝันก็บ่ฝันคือเก่า
บ่ฝันก็ยังว่าเฒ่าแล้วมันเศร้าฝัน
เพิ่นตัดเส้นฝันออก
เนาะแล้วว่าอั่นตัว
ช่างตาคน
โอ้ยว่าแม่ว่าจักเฮ็ดจั่งใดเนาะอืมอธิษฐานยามใดนกยามใดไหว้พระยามใดก็ได้เนาะอันบ่อนบ่อนแม่ไหว้ดู๋ๆเพิ่นคือสิว่าเนาะน้อย
อืม
คันมื้อนี้บ่ได้ยินเสียงไหว้พระยายนี่เมาเดะเนาะ
พระก็ที่ว่า
เออเออ
ผู้ผู้ก็สิแปลกละติแม่นบ่แม่
เออ เออ เพราะว่าเฮาไหว้มื้อเช้ามื้อแลงแม่น้อย
อืม
อืม
ก็ว่าจมไปเฮ็ดหลายปู่เอ้ยสิได้สร้างได้แปลงมันบ่บอกสามบอกจักหกตัวพอได้จักสามสิบล้าน
ก็ยังบ่ฝันคือเก่าขนาดจมไปน่ะ
ก็บ่ฝันก็บ่ฝันจั่งใดก็บ่ฝันบัดนี้แม่ก็เลยว่า อันคันมื้อใดบ่เว้าบ่ได้ยินเสียงไหว้พระปู่สิว่าเมาเดะเนาะเว้าผู้เดียวนี่หว่า
<laughs> คิดนานแล้วแม่เนาะ
ของ
อันนี้
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไหว้นี่แล้วก็ไปไหว้วัดเนาะยามมื้อแลงก็มาไหว้นี่ค่อยนอนเนาะจั่งซี้แหมซุมื้ออันนี้แม่ว่า
อืม อืม โค้งโค้งสุดท้ายแล้วบ่มีอีกแล้วมันบ่นี่หรือสิมีชุดชุดเด็ดกว่านี้อีกอยู่แม่
อืม บ่ล่ะมีส่ำนี้ล่ะมีส่ำนี้ล่ะหนู
อืม เอาโค้งสุดท้ายคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ บนแม่นางเด่นแปดรองที่สองเนาะแม่เนาะ
อ่า
ส่วนสามตัวแม่นางไหมือนี่สามหางเด้อจ้ะ มีเก้าแปดสองแปดสี่สองสี่แปดห้าแม่นางว่งไปที่แปดสี่สองตัวร่องกันไว้แน่ก็คือสี่แปดหารมาแม่
จ้า
ส่วนสองตัวบนมีแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าตัวกันแปดศูนย์เน้นที่แปดหานะคะ
อือ
ถูกต้องป่ะจ๊ะ
จ้า
ส่วนลางเนาะลางเด่นสี่ร่องศูนย์ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
จับคู่ให้สีหางแตกฟันเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์เด้อเพิ่นวางวดนี้ว่าซั่น
อืม
อ่ามีสี่ศูนย์สี่สองสี่แปดสี่เก้าเน้นที่สี่สองเม็ดเดียว งามที่เหล็กแม่นางมื้อนี้ติดสี่นะ
เนาะ งวดนี้แต่แต่ว่าไอ้อันนั่นเพิ่นว่าคนมีโชคเพิ่นว่ามาคันบ่แตกงวดนี้ไปบวชซะเปียงดอกเฮือน
ค่ะ เศร้าบอกบ่
บวชบาก็ได้ตัววันนี้
เออคิดว่าน่าจะเข้าอยู่ดอกเลขมานั่งมื้อนี้น่าจะเข้าอยู่ดอก
แต่บ่ แต่ว่าแปดนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ
แปดล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แม่นแต่ว่าเพิ่นสิหาใส่บ่
ให้ค่ะ
หรือเพิ่นว่าโอ๊ยเนตรยายนางคันว่าหลับแล้วมันสิมาอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมเขาเอาใส่ทุกลูกนั่นล่ะคุณแม่
อืม
เนาะ
แปดล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
แปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นแม่นางว่าฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาเจ๊หน่อยไม่ยังถามแม่นางอีกบ่ตอนนี้
บ่มีดอก
แม่นางกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
บ่บ่
จ้ากินแล้ว
เอาโอ้ยหนาวทางแม่นางคนสวย
โอ้ยก็สิ สัว
เอาแม่ให้พร เอฟ ซี เฮาก็ได้เด้อแม่เด้อ
แล้วแล้วแม่นบ่นี่ฮอดสิบนาทีอยู่บ่ตู่
ค่ะสิบสิบกว่าแล้วแม่
<laughs>
ได้อยู่
จ้าโชคดีโชคหมานเด้อสุขทุกคนเงินไหลกองทองไหลมาเด้อคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทุกๆคนเด้อจ้า
ค่ะบัดนี้ก็รบกวนแม่
ร่ำร่ำรวยรวย
ค่ะ ขอบคุณแม่นางหลายๆค่ะสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า ร่ำร่ำรวย